อะไรมีลูกเล่นด้วยเฮ้ย เข้าท่าเข้าท่า โอ้เป่าเป็นเฮงเตะ
อันนี้แหละเบอร์ 1เจตนาดีนะ ถึงแม้ว่าจะขึ้นได้เกินเดียว แต่ถือว่าเจตนาดี
เบอร์ 47 มาลุ้นกันครับ
กูก็ไปเลย50ขึ้นก่อนเลยเดี๋ยว53เยี่ยมล้อม
อันนี้52โอ้ ดูมาเถอะเพื่อน โอ้ยเสียว บอกแรกที่แตกครับ
ดังฟังชัดเลยนะ
ดังแน่น <laughs> ขึ้นรางวัลเลยบอกครับ 19 60
บอกนี่ต่อว่ะ
หันบอกไฟได้ สวัสดีครับ 64 ครับ อันนี้บอกตี้ 65 65 7 ครับ ตะกี้ อันนี้บ่ดูบอกนี่บอกว่าเป๋น โอ้ งามอลังกั๋นเน่อ
โอ้ นี่ก็งามเลย
โอ้
ป๋ายไปหน่อย
ครับ
นั่งหน้าอ่ะหนู จนกั๋นแล้วยังอี้ก็
บอกตี้ 71 อันนี้เบอร์ 72 ครับ
อันนี้ขอซ้ำมา งามเหมือนเดิม งามเหมือนเดิม อันนี้หอยสักเนาะ
เบอร์ 79
งามแต่ว่า งาม มันจัดงามอ่ะ มันแกงอะไรล่ะ มันแกงมันเนาะ
นี่มีต่อ เป็น อันนี้คะแนนผลการคะแนนนะครับ ต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวขอโทษก่อน ขอโทษนะครับ เดี๋ยวที่ผม เดี๋ยวพี่ครับ
อันนี้เป็นผลการคะแนนแต่ละบอร์ด แต่ละบอร์ด ตี้บอกไฟเมตรวันนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เป็นบอกไฟหมื่น ตี้สนามตี้เดียวกันนะครับ เป็นบอกไฟหมื่น
ทุกคณะนะครับ
วันพรุ่งนี้ปะกั๋นตี้สนามบ้านม่วงเขียว
ซึ่งเราก็ได้รับ
ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่
จากคณะบอกไฟทุกท่านนะครับ